หากจะมีใครถามคุณว่า คุณค้นหาตัวตนพบหรือยัง นั่นก็หมายถึง คุณรู้จักตัวเองดีพอหรือยัง คนเรามักจะรู้สึกว่า เราเข้าใจตนเองได้ดีพออยู่แล้วนี่ ไม่เห็นจำเป็นต้องถาม แต่จริงๆแล้ว คนจำนวนมาก ยังรู้จักตนเองไม่ดีพอ เพราะบางครั้งเขาไม่รู้ตัวเองด้วยซ้ำไป ว่าเขาคิดอย่างไรต้องการอะไรในสถานการณ์ที่แตกต่างกันออกไป ถ้าหากเราค้นพบตัวตนของเราได้แล้ว เราก็จะสามารถนำพาชีวิตไปในทางใดก็ได้ตามที่ปรารถนา การไม่รู้จักตนเองนับเป็นปัญหาใหญ่ของคนทุกวัย โดยเฉพาะวัยรุ่นและวัยทำงาน ถ้าเขาไม่เคยรู้ถึง นิสัยพฤติกรรม ความสนใจ อารมณ์ความนึกคิดของตนเองว่าเป็นยังไง ก็จะเกิดปัญหาในชีวิตตามขึ้นมาทันที ถ้าเป็นกลุ่มวัยรุ่น พวกเขาอาจจะต้องเปลี่ยนสายการเรียนหลายครั้ง เพราะไม่รู้ว่าจะเลือกเรียนสาขาอะไรดีให้เหมาะกับความเป็นตัวตนของตนเอง การตัดสินใจที่ผิดพลาดก็อาจส่งผลเสียระยะยาวในอนาคตต่อการประกอบอาชีพของพวกเขา แต่หากเป็นคนวัยทำงาน พวกเขาก็อาจจะเปลี่ยนงานบ่อย ซึ่งมักจะถูกผู้อื่นตำหนิว่าเด็กรุ่นใหม่ไม่อดทน เปลี่ยนงานง่ายๆ แถมยังไม่รู้ว่าตนเองจะพาชีวิตไปในทางใดด้วยซ้ำ การที่คนเราไม่รู้จักตนเองให้ดีพอ ก็อาจจะทำให้ชีวิตคนคนหนึ่งต้องเดินตุปัดตุเป๋ เหมือนกับคนเดินหลงทาง เสียเวลาเสียโอกาสไปทั้งชีวิตอย่างน่าเสียดาย เพราะไม่สามารถไปให้ถึงฝั่งฝันได้ ดังนั้นคุณควรจะค้นหาตนเองให้พบโดยไว เพื่อนำพาชีวิตไปยังจุดหมายที่ต้องการ ทำชีวิตนี้ให้มีความสุขเท่าที่คนคนหนึ่งพึงจะทำให้กับตนเองได้ หากจะถามว่าแล้วการค้นหาตัวตนของเราคืออย่างไรล่ะ มีคำตอบ การค้นหาตัวตนก็คือการรู้จักและเข้าใจตนเองว่า มีความสนใจ ความชอบ หรือลักษณะนิสัยติดตัวคืออะไร พฤติกรรมและการแสดงออกเป็นยังไง มีความเข้าใจทางด้านอารมณ์ความรู้สึกที่มีต่อสิ่งต่างๆ รูปแบบความสัมพันธ์ มองคุณค่าและจุดหมายในชีวิตของเราเป็นเช่นไร ขออธิบายแบบสั้นๆง่ายๆว่าในเรื่องความสนใจนั้น หมายถึงสิ่งที่คุณทำแล้วมีความสุข คุณสามารถมีสมาธิจดจ่ออยู่ได้นาน เช่น งานปลูกต้นไม้สวยงาม การวาดภาพทิวทัศน์ การสนใจฟังดนตรีแนวไหน ส่วนเรื่องความชอบและลักษณะนิสัยที่ติดตัวหมายถึง เรื่องสีและกลิ่น หรือรสชาติที่ชอบไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือสิ่งของ นอกจากนั้นยังหมายถึงสไตล์การทำงานที่ชอบ เช่นชอบทำงานตามลำพัง ไม่ชอบทำงานอยู่กับที่ แม้แต่รูปแบบการทำงานก็ใช่ เช่น ชอบวางแผน ชอบงานที่ติดต่อ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี นอกจากนี้ยังหมายรวมไปถึงลักษณะนิสัยที่ติดตัวมาแต่กำเนิดไม่สามารถแก้ไขได้ ส่วนในเรื่องพฤติกรรมและการแสดงออกนั้น สามารถทำให้เราค่อยๆรู้จักตนเองได้มากขึ้น เช่น เมื่อเกิดความเครียด คุณอาจจะต้องหาขนมหวานมาทาน บางคนก็แสดงออกด้วยคำพูดที่ก้าวร้าวไม่เพราะ รวมทั้งการมีพฤติกรรมภายใน เช่น เราพูดกับตนเอง หรือมีเสียงภายในหัวเกิดขึ้น หรือแม้แต่การแสดงออกในด้านความสัมพันธ์ ก็แสดงออกได้โดยการพูด การช่วยเหลือ การให้ของขวัญ การสัมผัส หรือการใช้เวลาร่วมกัน ส่วนความเข้าใจในตัวเราทางด้านอารมณ์ความรู้สึกที่มีต่อสิ่งต่างๆนั้นจะมีอยู่ 3 แบบ ก็คืออารมณ์ด้านบวก ด้านลบ และอารมณ์ด้านที่เป็นกลาง ส่วนเรื่องรูปแบบความสัมพันธ์นั้นหมายถึงความสัมพันธ์แบบต่างๆ เช่น ในฐานะเพื่อน ในฐานะคนรัก ในฐานะคนในครอบครัว รวมถึงการคบหาเพื่อนเป็นอย่างไร กลุ่มคนที่คุณสบายใจที่จะอยู่ด้วย ส่วนในเรื่องการมองเห็นคุณค่า หมายถึงการรู้คุณค่าของตนเองว่าคุณมีคุณค่าเป็นยังไงในตัวคุณเอง รวมทั้งคุณค่าของผู้อื่น บุคคลที่เป็นต้นแบบของคุณ เขามีคุณค่าอะไรที่คุณชื่นชมพวกเขา หรือแม้แต่บุคคลที่คุณรังเกียจ เขามีคุณค่าอะไรที่ทำให้คุณเกลียดเขาได้ การค้นหาตัวตนในเรื่องสุดท้ายก็คือจุดมุ่งหมายในชีวิตเป็นอย่างไร เมื่อถึงเวลาหนึ่งที่เราพร้อมในทุกๆเรื่องแล้ว เราอยากมีชีวิตที่เป็นอย่างไรในด้านต่างๆ ซึ่งอาจจะเชื่อมโยงกับการพักผ่อน การเรียนรู้ ครอบครัว หรือการช่วยเหลือเป็นต้น จุดมุ่งหมายของคุณนั้นจะบอกให้รู้ได้ว่ามันได้รับอิทธิพลมาจากเหตุการณ์ใดสิ่งไหนหรือจากใครบ้าง หรือสังคมสภาพแวดล้อมที่คุณอยู่นั้นมีทัศนคติอย่างไรต่อจุดมุ่งหมายในชีวิต และต่อไปนี้เราจะมาเรียนรู้ 9 วิธีในการค้นหาตัวตนให้เจอโดยเร็ว อย่างแรก ทำกิจกรรมที่พัฒนาทักษะของตนเอง เช่น ไปทัศนศึกษา ไปแคมปิ้ง การไปเข้าร่วมกลุ่มทำกิจกรรมกับผู้อื่น คุณจะได้รู้ถึงความถนัด ความสนใจของตนเอง รวมถึงฝึกจัดการกับอารมณ์ของตนเองด้วย รวมทั้งจะได้เรียนรู้ถึงเรื่องการแก้ปัญหาการตัดสินใจ การร่วมแสดงข้อคิดเห็นในการสันทนาการกับผู้อื่น ทำให้เราได้รู้จักตัวตนของตนเองได้มากขึ้น ข้อ 2 ชอบทำงานอดิเรกอะไร สิ่งนี้ก็จะช่วยบอกตัวตนของคุณได้ดีที่สุด เพราะคุณเป็นคนเลือกที่จะทำมันด้วยตนเอง คุณจะได้รู้ว่ากิจกรรมไหนคุณชอบอย่างไร เป็นแบบไหนสไตล์อะไร คุณลองทำมันบ่อยๆ แล้วพัฒนามันดู และคุณก็จะได้รู้ว่าคุณมีทักษะความสามารถอะไรบ้างในกิจกรรมเหล่านี้ ข้อ 3 ทำกิจกรรมสร้างสรรค์หรือสิ่งแปลกใหม่ คุณต้องทำเป็นลืมข้อด้อยของคุณไปเลย แล้วหันมาดูว่าคุณอยากลองทำอะไรแปลกๆใหม่ๆดูบ้าง เพื่อจะได้ทดสอบตนเอง เช่น ไปเดินขึ้นเขา เมื่อคุณทำมันได้แล้ว คุณก็จะได้รู้สึกว่า เอ๊ะ ฉันทำมันได้ยังไง ทั้งๆที่ฉันเองก็ไม่ค่อยชอบออกกำลังกายเลย หรือไปลงเรียนคอร์สสอนแต่งหน้า คุณก็จะได้รู้ว่า ฉันก็สวยได้ตามแบบของฉัน เอาละ ทีนี้จะรออะไรกันล่ะ รีบออกไปทำกันเลย 4 คุณถนัดทำเรื่องอะไร ทุกคนต่างก็มีความถนัด ซึ่งความถนัดเหล่านั้นก็คือพรสวรรค์นั่นเอง จงใช้ความถนัดให้เกิดประโยชน์ คุณจะได้รู้ไปเลยว่า ตัวตนของคุณนั้นถนัดเรื่องอะไร เมื่อคุณทำไปแล้วมีความสุข สิ่งเหล่านั้นก็ถือว่าใช่ที่เป็นตัวตนของคุณ 5 จงออกไปหาประสบการณ์ชีวิต เป็นการออกไปเปิดหูเปิดตา ออกไปรับรู้สถานการณ์จริงจากสถานที่จริง ว่าผู้คนหรือสภาพแวดล้อมต่างๆเหล่านั้นมันเป็นไปอย่างไรเพราะอะไร คุณจะได้เข้าใจว่าชีวิตต้องการอะไร ตัวเองมีเป้าหมายอะไร ชอบหรือไม่ชอบอะไร ซึ่งมีคำกล่าวว่าคนที่จะรู้จักตนเองได้จริงก็คือคนที่เข้าใจตนเองเท่านั้น คุณสามารถทำมันด้วยตนเองได้ เช่น การออกไปท่องเที่ยวโดยลำพังบ้าง การออกไปสันทนาการในวงสังคมที่น่าสนใจ การได้ไปร่วมใช้ชีวิตในวิถีชนบทสัก 2-3 วัน สิ่งเหล่านี้ก็จะช่วยสร้างความเข้าใจตัวตนของคุณเองได้มากขึ้น ข้อ 6 ทำอะไรแล้วสนุก เมื่อได้ลองทำกิจกรรมต่างๆดูแล้ว สังเกตว่าสิ่งไหนที่คุณทำแล้วรู้สึกสนุก มีความสุข หรืออาจจะมีคนอื่นๆทักมาว่าไปทำอะไรมา ดูมีชีวิตชีวาหน้าตาแจ่มใส กิจกรรมที่เราชอบมากที่สุดอาจจะเป็นเต้นแอโรบิก หนังสือที่อ่านแล้วประทับใจ สถานที่ท่องเที่ยวที่เราอยากไปซ้ำ การสำรวจตนเองโดยวิธีนี้อาจใช้เวลาสักระยะหนึ่ง แต่คุณก็จะค้นพบตนเองได้แน่นอน 7 เพิ่มพลังบวกให้กับตนเอง ด้วยการคิดหรือพูดเชิงบวก และอยู่ใกล้คนที่ให้ความรู้สึกที่เป็นบวก จะทำให้เรามีพลังบวกเพิ่มขึ้นในการที่จะรู้จักตนเองมากขึ้น มาดูสิ่งแรกคือการคิดบวก ได้แก่การมองโลกในแง่ดี การใช้ชีวิตในทางที่ดี แม้สถานการณ์อาจจะแย่ แต่เราก็ยังมีสติมากพอที่จะแสดงออกในทางที่ดี ส่วนในด้านการพูดบวก ก็ได้แก่การที่ฟังคนอื่นให้เข้าใจดี ก่อนที่จะตอบด้วยคำพูดที่สร้างสรรค์ คำพูดที่เสริมกำลังใจ ฟังแล้วมีพลังบวก เช่น เรื่องที่คุณพูดมามีคุณค่ามาก หรือชีวิตคุณดูจะผ่านอะไรมามาก คุณช่างแกร่งจริงๆที่ทำได้เช่นนั้น และสุดท้ายการได้อยู่ใกล้กับคนที่ทำให้ความรู้สึกเป็นบวก ก็คือการได้อยู่ในวงสังคมที่ดี อยู่ใกล้กับคนดีๆ มันก็จะมีการดึงดูดเรื่องดีๆเข้ามาหาเราในชีวิตตลอดเวลา 8 อย่าทิ้งความฝันในอดีต ความฝันเป็นตัวบ่งบอกถึงสิ่งที่เราต้องการจะเป็น ซึ่งการที่เรายังคงมุ่งมั่นที่จะทำตามความฝันนั้น ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่จะทำให้เรารู้จักตนเองได้ รู้จักว่าเราต้องการจะเป็นใคร รู้จักที่จะพัฒนาตนเองให้ไปถึงภาพฝันที่เราวาดไว้ 9 ตั้งเป้าหมายชีวิต เป้าหมายชีวิตก็คือลู่ทางแห่งความสำเร็จ ลองตั้งเป้าหมายชีวิตดูว่าเราอยากจะประสบความสำเร็จในรูปแบบไหน แล้วให้หาทางเอาชนะเป้าหมายเหล่านั้นให้ได้ ในระหว่างทางอาจจะเจออุปสรรค นั่นก็คือวิถีทางที่จะทำให้เราค้นพบตัวตนของเราเองด้วยเช่นกัน หากคุณต้องการใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ให้มีความสุข คุณก็จำเป็นที่จะต้องค้นหาตัวเองให้พบ ซึ่งการค้นหาตนเองนั้นเป็นการทบทวนว่าตนเองต้องการอะไร อยากมีชีวิตอยู่เพื่อทำอะไร จะช่วยเติมเต็มให้ชีวิตมีความสุขและมีคุณค่าได้อย่างไร และหลังจากที่คุณได้ค้นหาตนเองพบแล้ว คุณก็จะได้รู้จักและเข้าใจตนเองได้ดีขึ้น ได้รู้ว่าชีวิตนี้มีความหมายอย่างไร ตัวคุณมีคุณค่าอะไรบ้าง เส้นทางชีวิตของคุณจะค่อยๆเด่นชัดขึ้น และรู้ว่าคุณต้องการอะไร จะต้องประกอบอาชีพใด จะดำเนินไปชีวิตไปในทางไหน เพื่อให้มีความสุขตลอดชีวิต มีคำกล่าวว่าการได้ค้นพบตัวตนของตนเอง จะทำให้คุณได้ใช้ชีวิตอย่างมีความหมายและมีคุณค่ามากที่สุดในชีวิตนี้